โม่มาอาชีพของเพิ่นครับฝีมือดีครับผู้ใดอยากติดต่อเอาไปครับเป็นอาชีพเสริมไปขายทางบ้านครับกับต่อติดต่อไอ้แล้วได้เลยครับผมอ่าพี่อาจารย์ไม่ใช่นะครับครับส่งมาบ้านมาซองครับกดเริ่มปาดไม่ไงมือ
ค่ะผู้ซอยปาดก็เป็นตาฮักเป็นตาฮักค่ะ
ผู้ซอยปาดกับคุณอรัญญาครับคุณแม่อรัญญา
ค่ะ
ครับเดินทางมาซอยปูตลอดนะครับเนาะอ่าครับทำดีได้ดีอ่าครับผมอ่าให้สุขๆมันมาพูดนะมีผู้มาซอยอีกแล้วอ่าผู้ซอยหยิบซอยกันนะครับเด้อคนละไม้คนละมือครับผมอ่าครับเสียบว่าอันบักม่วคุณซาทุนไทย อ่าเสียบอยู่เป็นว่าอ่าเสียบดีบ่ดีน้องสองของอาจจะได้กินอีกเด้ออ่าแต่รอติดตามนะครับเนาะอ่าครับแล้วก็มีอีกครับผมมีอีกอันนี้เป็นโรคท่านของผู้ใดมาเนี่ย ครับอันนี้เป็นโรคท่านของผู้ใดครับของคุณมงคลชัยอ่าครับผมอ่ามงคลชัยนะครับน้องอาทิตย์มงคลชัยครับคุณแม่ยังไงครับนี่
แม่วันพรรษา
ครับผมและทีมงานร้อยเอ็ดนั่นบ่ครับครับมื้อนี้เอ็ดจิมสิซิมเบิ่งว่าก๋วยเตี๋ยวอ่ามาจากร้อยเอ็ดจะได้เรียกถ้วยเพื่อก๋วยเตี๋ยวขอนแก่นบ่อ่าครับอ่าครับเพราะว่าก๋วยเตี๋ยวสูตรของขอนแก่นยิมตั้งสายาให้แล้วก๋วยเตี๋ยวเลียถ้วย
ค่ะ
ลวกยำไหนเบิดยำนั้นเพราะว่าเป็นโรงทานอ่าครับผม
ก๋วยเตี๋ยวเลยเอ๊ะจะกินถ้วยเลยจ้ะ
ครับก๋วยเตี๋ยวร้อยเอ็ดไปกินถ้วยอ่าก็เป็นยังขอให้เก็บถ้วยซอยกันครับโอเคนะครับเนาะครับขอให้เก็บถ้วยรักษาความสะอาดซอยกันด้วยครับเด้อครับอันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวของคุณมงคลชัยครับผมครับขอบคุณครับขอบคุณหลายๆเลยครับเด้อครับโอ้ยคุณขาที่เขาแถวข่าวโอ้สวัสดีอันนี้ครับแม่คุณแม่สวัสดีครับอันนี้คุณแม่ข้าวสารครับอ่าครับเขาแจ้งไงครับ
ผู้ใดนี่ พ่อ ค่ะ จ้า ค่ะ
ข้าวต้มมัดข้าวต้ม
โอ้เอาข้าวต้มมัดมาให้ลูกท่านกลับมาจากนครพนมผมเลยนะครับโอ้ครับข้าวต้มแซ่บครับขอบคุณอะไรครับครับครับอ่ามาครับมาจากนครพนมครับอ่าร้านขายข้าวสารไงนะครับในนครพนมครับนี่ครับติดต่อได้คุณแม่เพิ่นครับผมขอบคุณหลายๆนะเด้อครับผมอ่ะมาต่ออีกโรงทานนึงมา
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยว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 
ครับอันใดอีกครับ
นี่พลาดบ่ได้
โอ้คุณแม่คำหมากไงตัวนี้ครับครับเบื้องตัวว่ายากนี่ละฉายาคุณแม่มังคำหมากไงครับเบื้องนึงเกือบเป็นได้เครื่องล้าน
ค่ะ ค่ะ
ครับสองงวดสามงวดซ้อนแล้วครับงวดนี้เอาเป็นได้เครื่องล้านเด้อคุณแม่เด้อครับเดี๋ยวกินไปกินบุญบังไฟน้ำครับอ่าครับเมื่อไหร่บุญบังไฟ
ค่ะ
ก็ได้มีเมื่อแน่ครับนี่คุณแม่คุณหมากคำหมากไงทีมงานไข่มดแดงนี่แตงโม
ค่ะ ค่ะ
กูบอกว่ากินฮอดไข่มดแดงอยู่เมื่อวานนี่
ค่ะ
ครับกินฮอดไข่มดแดงอ่าแต่ว่าไข่มดแดงมันบ่สิริบ่เป็นสิริมงคลปานใด
ค่ะ
เอาเก้าไปใส่ท่านเอาเก้าไปผ้ากลางก็จะเป็นสิริมงคลไข่มดแดงมันก็เจ็ดศูนย์แม่นบ่
ค่ะ ค่ะ
ครับอ่าเก้าไปใส่มันก็เป็นเจ็ดศูนย์เก้าเจ็ดเก้าศูนย์นะพี่น้องอ่าครับนี่ครับประมาณอยู่ซื้อแม่ปูแล้วก็กินฮอดไข่มดแดงทีมงานไข่มดแดงนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับนี่แหละครับคุณแม่คำหมากไงครับอ่าสวัสดี เอฟ ซี นะคุณแม่ครับนี่คุณแม่กันมาคำหมากไงนะครับเนาะครับเบิ่งตัวอย่างทีมงานแม่จอยพี่ตะคุณจมงามหมดแรงใส่สายเดียวมาเด้อ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับหมดแรงใส่สายเดียวมาผู้ว่ากับใส่สายเดียวครับไม่ได้บุญในร่างเอ๊ะ
ค่ะ
ครับอันนี้พ่อแม่นนะครับเนาะพ่อแม่นอ่าครับมาสุดเด็ดการพนันหรือว่าบ่ได้บังคับอ่า เอฟ ซี ท่านไหนนะครับบ่ได้บังคับ เอฟ ซี ท่านไหนมาอ่าทำบุญครับอันนี้เป็นคือบุญสมัครใจครับของอ่าองค์ปู่ชีพขาวองค์ปู่ตาแล้วก็แม่ครูของหวนเฮาแล้วแต่ผู้ใดอยากเฮ็ดอยากทำคือถือเป็นล้านเป็นแสนนั่นสิครับก็บ่ได้บังคับมาว่าเจ้าเฮ็ดเท่านั้นเท่านี้ครับใส่สิบบาทร้อยบาทก็แล้วแต่ผู้สิเฮ็ดครับคาถาปู่ตาบ่หลายครับแห้งเฮ็ดแห้งใดแห้งไห้แห้งมีแห้งเอาแห้งจนครับคาถาปู่ตาครับอ่านี่แหละครับอ่าแอดยิมก็ถือยึดถือตัวนี้มาครับคอยมีคอยได้มานะครับเนาะอ่าครับคำสอนของปู่ตาตัวนี้ละอ่าความซื่อสัตย์เท่านั้นที่พาเจ้าของมีครับอ่าก็คอยได้คอยมีมั่งสิละคือแม่จอยละความซื่อสัตย์ของเราครับแต่ว่าผมก็มาออกจอดคุณแม่จอยครับไข่มดแดงครับอ่ามดแดงไข่มดแดงมามีบันไดเพิ่นก็หมุนป้าไปหาไข่มดแดงมาให้นะครับเนาะอ่ะแตงโมมาใส่เขาอันนี้นะบัดต่อไป ครับอันนี้มาจากกรุงเทพมหานครนะคุณพ่อกบตั้งน้ำกันก็ได้ครับผมอ่าแอดยิมเป็นคนอ่าบอกให้นะครับเนาะครับอ่าครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อนี่แหละครับทีมงานก็มีอยู่บ่กี่คนครับวันที่สิบเก้าที่สิบพ่อกันอยู่ดิครับธัญญากินอีกเด้อครับธัญญากินอีกนั่งไปครับอำเภอหนองสองห้องครับคุณละครับจังหวัดขอนแก่นครับบ้านนุ่นสว่างนะครับอ่าแม่ผู้จะพาไปเฮ็ดอ่าอ่ากุฏิอ่ากุฏิอ่าอะไรก่อนพ่อกบ กุฏิยังกับปฏิบัติธรรมนี่เนาะ ครับกุฏิปฏิบัติธรรมครับอยู่ทางนั้นนะครับก็เฮ็ดเปิดพระป่าไปสองเทื่อแล้วกับมีอาจารย์สาธิตทองจันทร์มีคอนเสิร์ตคือเก่าครับช่วงกลางเว้นแต่ว่ามื้อนี้มีช่วงกลางคืนนะครับเนาะช่วงกลางคืนครับสอดแจ้งครับสอดแจ้งวันที่ยี่สิบห้านี่อีกนี่ครับช่วงพี่ครับอยู่บ้านดอนปูนะครับเด้อครับอาจารย์เฉลิมพลมานะครับอาจารย์สาธิตทองจันทร์ราคาเดือนเพชรอำนวยพรป้องกันไปผู้ห้องหวนนะครับเนาะครับอ่าอยู่บ้านดอนปูนะครับเด้อซอยบุญบังไฟทั้งบ้านดอนปูครับนี่แหละครับอ่าปูตาเข้าจัดให้เน้นๆ ครับไอศกรีมทั้งทีเด้อไอศกรีมครับอย่าไปหลงกินแต่บะม่วงไรครับกินไอศกรีมน้ำเนี่ยครับโอ้กับบักม่วงขายดีที่ไม่ได้ไปน้องซองหองมาเนาะวันที่สิบเก้านี่เนาะอ่าครับผมบอกขายดีๆเด้อครับไปน้องซองหองอาจจะให้เป็นตันนะครับเด้อไปกินมันเบิดครับผม อ่า ครับนี่แหละครับอ่าพี่แอกินได้มากก่อนมาอยู่น้ำในผู้เฮาครับจะกินกับขายบักม่วงน้ำอาจารย์เฮานี่ล่ะครับผู้คนเคยสอนนะครับเนาะขายบักม่วงจังสันจังซี่มวยมันสิทุกจังไดมวยมันสิหวานจังไดครับกับอาจารย์คนนี้แหละครับซื้อไปน้ำเหล้าครับบ่มีเน่าบ่มีเสียเลยครับเด้อบ่มีผิดหวังครับติดต่อได้ครับอาจารย์มีอ่ามีไทยนะครับเนาะอ่าครับอ่ามีคนขายบักม่วงมาตั้งแต่จนได้รถได้ล่าได้ลูกได้เต้าโอ้ได้บ้านได้ซองบ้านอยู่ในเมืองครับหลังบักใหญ่นะครับเนาะ ครับอันนี้อ่ามาหาคุณแม่มาเนี่ยอ่าออกช่องให้จักบาทเนี่ยครับสวัสดีครับคุณแม่ อ่าสวัสดีครับคุณพ่ออ่าวันสายันเว้ยวันสายันมาอ่าเฮ็ดโรงทานเมื่อนี่
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ
ครับอ่าคุณแม่นี่คือหยังก่อนคุณแม่ ไข่ม้วนแต่ว่าแอดยิ้มเพื่อนอ่าเขากี้ไข่อ่าเดี๋ยวขอโทษนะครับเด้อนี่ครับเขากี้ไข่นะครับเด้อเขากี้ไข่อ่าครับเขากี้ไข่ครับแซ่บยิ้มจิ้มมึงแล้วครับเฮ็ดน้ำกับท่านอันนี้เปิดร้านขายขายดีสิเป็นสวรรค์แม่เนาะครับผมอ่ากับกันคุณแม่เฮ็ดร้านขายได้ขายดีสิแม่เด้อให้เขาคิวทาจังสิละให้ลงบัตรคิวไว้ขึ้นไปหาหมอนี่ครับผมอ่าขอบคุณขอบคุณหลายๆครับอ่าป้ายมาแล้วป้ายแขนตามเลยครับป้ายแขนตามเลยครับอ่าแม่ครัวอะไรมาหอดมาถึงแล้วครับอ่าแม่ครัวมาอะไรมาหอดมาถึงแล้วครับเนาะ
เจ้าค่ะ ยิ้ม มื้อนี้เฒ่าแก่เนื้อย่างก็มาได้ยิ้ม
เฒ่าแก่เนื้อย่างกันมากว่ะโอ้
ค่ะเที่ยงหน้าแล้วค่ะเที่ยงหน้าแล้วค่ะ
ครับอ่าอ่าเฒ่าแก่เนื้อย่างด้านปลายมาแล้วนะครับเนาะอ่าครับผมอ่าได้มาครับเบิดมือมานี่ยังสิมีลงท่านไทยอีกครับลงท่านไทยอีกลงท่านปลาทูอีกอันนี้เป็นของปูตาเฮาไข่ร้อยแผงปลาทูร้อยเข่งไข่มันจะเป็นสองร้อยแผงเนี่ยแต่ว่ามีเข่งเครื่องบัดนี้
ค่ะ
ครับผมแต่ก็มีปลาทูอีกครับหนึ่งขั้นรถขั้นดำๆนะเต็มอันยัดได้ครับลงท่านมือนี่ครับยาเฝ้านี้บุญบ่แล้วยาเฝ้านี้มือนี่มือแรกกูได้เป็นอาหารน้ำกันครับได้บนได้ล่างครับอ่าถึงกับวันที่หนึ่งหลวงปู่ว่าอ่าครับผมโอ้ขอบคุณขอบคุณก่อนทีมงานคุณแม่ลมเย็นนะครับเด้อหมู่บ้านลมเย็นสองครับอ่าสามครับอ่าสามครับผมสามครับผมที่ครับมีงานใดเป็นกับมาซอยตลอดนะครับเนาะครับผม
เส้นอาหารนั้นเราไปส่งบ้านนะเด้อ
ได้ครับได้ได้ได้ครับการเดือนไหนปรึกษายิ้มได้อ่า แต่ว่าปรึกษาอะไรคือนี่ล่ะคือปัจจัยตัวไฟตัวมัน
กำลังแขนไป แล้วจะ
ครับป้ายกำลังมานะครับป้ายอ่าป้ายด่วนเลยนะครับเด้ออันนี้ครับเป็นของบ้านสำเภาเฮาครับอ่าคุณแม่อมดาครับอ่าครับได้เห็ดลงท่านน้ำเกี๊ยบน้ำบักตูมน้ำบักตูมที่ไม่ได้ชิมก็ชิมก่อนพ่อแห้งแล้วครับผมแล้วกับบักยุ่งดองโอ้แล้วก็มีไอศครีมไอศครีมนี่ของอ่ะบ้านสำเภาครับ
เอาซิมซิมซิมแซ่บบ่
ครับเดี๋ยวชิมชิมก่อน
เออ
ครับโอ้เสียบเสียบอยู่แตงโม น้ำบักตูมเฮ็ดเองนี่เนี่ยครับเพิ่นตากแห้งแห้งแห้งยิ้มยิ้มขี้ไก่นะบ้านเพิ่นไปอยู่ครับเสียบเสียบครับผม
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นของคุณศาสตร์ศาสตร์ไส้กับแตงโมป่ะนี่
ค่ะซาไส้ค่ะ
ศาสตร์ไส้ก็มีปลาต้องโก
ค่ะ
แล้วน้ำแตงโม
หลายสิ่งหลายอย่างอยู่ค่ะ
ความกาแฟแล้วก็หลายสิ่งหลายอย่างนะครับเนาะครับอ่าเสียบอันนี้ก็เรียกไว้ก็เรียกถุงด้วยกันครับเสียบด้วยกันอ่ามาบอกไอศกรีมวันนี้ อย่าลืมไอศกรีมเด้อ กันมันบ่เบิดบ่เห็นมานี่บรรลุไอศกรีมครับเรียกทำไมครับต้องซอยเหลือกันนะครับนี่ละปูกับซอยเหลือพ่อค้าแม่ขายน้ำกันครับอ่าเพราะว่าจะเป็นไอศกรีมหรือว่าแต่ว่าถ้าคุณกับพี่เด้อบ่ได้ขายเด้อนะน้ำพวงน้ำส้มอันนี้ไอศกรีมของคุณซาดไส้ถวายอ่าถวายน้ำ
ค่ะ
ครับเป็นของ เอฟ ซี ท่านไหนมา โอ้เป็นของไอ้มาทั้งสองไหน
โอ้ไอ ของน้องไอ
ของน้องไอ้ครับอ่าครับของ
แล้วก็ของแม่นักน้อย
ครับของนางน้อยนะครับเป็นอ่า เอฟ ซี ของนางน้อยครับของน้องไอ้ครับอันนี้เป็นโรงทาน
ค่ะของของ ของนักน้อยนี่ว่าคุณหยังจำบ่ได้เนาะค่ะต้องให้
ครับของนายน้อยครับของ เอฟ ซี คือบ้านไหน เอฟ ซี มาดูนะครับเด้อแต่ว่าอันนี้ของสัตว์ใต้ถวายน้ำอันนี้เป็นของ เอฟ ซี นางน้อยเรามาได้ที่แตงโมกันนี่ขอตรวจนะครับเด้อ ครับมาทั้งทีครับมาทั้งทีครับผม อ่าทั้งนี้เป็นโรงทานน้ำครับมาจากไหนนี่
คุณคุณนา
กรุงเทพมหานครวัดนึงแสนแสน โอ้ได้หลายแสนอยู่อ่าครับอ่าครับเพิ่นเพิ่นมาน้ำกับมาน้ำเพิ่นเนี่ยอ่าเดี๋ยวต้องหูอย่าบอกไรอ่าใกล้เคียงกับใจเด้อ่าครับมื้อนี้เฮ็ดหยังมาครับมื้อนี้ น้ำมาทั้งกับทุกคนครับ ที่หาคนก็แม่นบอกเลขเด้ออ่าเอาน้ำมาที่หาคนน้ำมาจากตันครับนี่ โอ้หลายตันกินมันเบิดมื้อนี่เพราะว่าสอดแจ้งเอามื้อนี้สอดแจ้งครับผมมามามากินมาชิมน้ำกันราคาไปป้อนใส่อ่าล่ำถวายกับแม่คู่เฮาครับอ่ากับทีมงานนะครับผู้ใดป้อนน้ำยังได้น้ำเห็นว่าไอ้ที่บรรทัดมื้อนั้นเห็นว่าเพิ่นป้อนใส่แต่โอ้ยแตกบุญแตกล่างครับผู้ละคนสืบสามตัวนาก็มีสืบสามตัวท้ายก็มีสืบสามวันที่ห้าก็มีสนาสืบสามวันที่สวัสดีครับสวัสดีครับครับอ่าได้จากที่แล้วครับแตงโม
อ่าพอดีแล้วค่ะ
ครับผม ครับครับพาไปทายแม่คู่เฮาครับอันนี้ไปเบิ่งแม่คู่เฮาไปติดตามแม่คู่เฮา ครับกรุงเทพก็มาติโอ้ขอบคุณครับสวัสดีที่กรุงเทพครับผมครับผมเอาคุณแม่เตียงมาเลย ครับมาลงทุนกันเลยครับไปกินนี่มาลงทุนงานหาไก่อ่า ครับเอาถอยรถมามาแม่อ่าให้ที่หน้าใจลุงบอกที่หน้าใจครับโอ้บุญนะปากพระท่านละ อาจารย์เนี่ยย่ามนั่นเอาไปน้ำเลือผู้ซอยอ่าผู้ซอยไปน้ำอ่า ครับพอดีละผู้นึงกับสวนผู้นึงกับสวนพอดีอ่า
ค่ะสวัสดีค่ะกับสวัสดีทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะค่ะช่วงท้ายๆนี่เนาะค่ะเฮาก็อย่าลืมค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับเป็นผู้เข้ากันในมาหอดมาถึงนะครับหลายผู้หลายคนครับคุณแม่
ปู่จะพาไปสร้างพญานาคเจ็ดเศียรเนาะค่ะเจ็ดเศียร
โอ้ ผลครับร้านไทยข่าวสารครับนครพนม
หนึ่งพระองค์เนาะค่ะสร้างพญานาคเจ็ดเศียรหนึ่งพระองค์ค่ะ
โอ้ ข้าวต้มปลาปิ้งแล้วโอ้ขอบคุณครับครับ
เฮาก็อย่าลืมเฮากับพินิจพิจารณาเอาเนาะค่ะสำหรับพญานาคเจ็ดเศียรหนึ่งพระองค์เนาะค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ ครับโม่เครื่องกันครับโม่ครับอาจารย์ไปไปคู่เรียบร้อยแล้วครับคู่ครับ
ค่ะเมื่อวานนี่ค่ะคุณซาลิสาเนาะค่ะเพิ่นสั่ง ค่ะเพิ่นมาคารวะองค์ปู่ ตาเฮาเนาะองค์ปู่ตาองค์ปู่ชีพขาวค่ะเพิ่นบอกว่าค่ะ
บอกครับผมโม่จากอุดรครับครับอ่าครับผมมาซอย
ให้ปู่สั่งลอตเตอรี่ใบที่มันถือให้แน่เนาะค่ะใบที่ปู่สั่งไว้มันแพงเสียเหลือเกินค่ะ
ครับผมโอ้ผมครับ
ขอให้สั่งใบลอตเตอรี่ที่มันถูกๆเนาะค่ะปู่
ครับมารับกันครับผม ดีครับดีดีใช่กัน
มาอยู่ค่ะ
ครับอ่าครับผม
ปู่
ครับเอาไอ้ไม้งามเสียตังค์มันไม่ไม่
ค่ะสำหรับคุณซาลิสาเนาะค่ะผู้สร้างใบลอตเตอรี่ค่ะเจ็ดสิบใบเนาะค่ะเจ็ดสิบใบค่ะแล้วก็เอาเจ็ดสิบอีกเนาะค่ะ
ครับของไอ้นั่งนั่งที่ผมไปเด้อ อ่าที่ผมจับไปแล้ว
ให้ผู้ให้ไปหยิบจับลอตเตอรี่เนาะค่ะก็คือเจ็ดศูนย์ค่ะ
ครับอ่าผ่านพ่อสมมาภาคควรนะกันอาจารย์ห้องไงครับภาคไปได้ของหมดแล้วเขาก็
เจ็ดศูนย์หรือว่าเจ็ดสิบเนาะค่ะเฮากับพินิจพิจารณาเอาเนาะค่ะสำหรับคำบอกคำจาของปู่เฮาค่ะ
ก็จะไปเรื่อยๆน้ำกัน ครับพอเห็นตัวเป็นงานบุญได้เด้อครับเริ่มต้นที่เงินแสนละ
ค่ะมื้อนี้เนาะค่ะปู่พามาเอาบุญอยู่วัดปู่เททองหรือว่าปู่ลี่ก็คือเก้าเจ็ดศูนย์เนาะค่ะ
อ่าครับผม ครับอ่านั่งครับเตรียมพร้อมครับทุกทุกทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อนั่งครับ
ค่ะอย่าลืมสายยาปู่ตาเนาะค่ะ
ครับเตรียมพร้อมครับเตรียมพร้อม
ค่ะ เก้าเก้าเจ็ดค่ะแตงโมกับสิขอตัวลาพ่อพี่น้องไปก่อนนะคะจึงพบยังพอกันในคลิปใหม่เนาะค่ะสำหรับที่นี่ค่ะขอกราบสวัสดีค่ะ
ครับลงท่านนะครับแม่คู่ไปเยี่ยมลงท่านไปอยู่ไปเยี่ยมน้ำไปคู่ก่อน อ่า ครับไปเบิ่งลงท่านนะแม่คู่เขาไปนะครับเด้อลงท่านรายงานตัวครับลงท่านอันลาดที่หนึ่งครับ